สหรัฐ อนุมัติการขายเครื่องบินขับไล่ F สิบหก Block เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง จำนวน ยี่สิบ เครื่อง พร้อมอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลางนอกระยะสายตามองเห็นแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซี แปด จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง นัด อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้นำวิถีด้วยอินฟราเรดแบบ เอ ไอ เอ็ม เก้า X Block ไอ ไอ Sidewinder สี่สิบ นัด ชุดหางติดระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียมแบบ Joint Direct Attack Munition เจ ดี เอ สามสิบ ชุด รวมทั้งระบบอาวุธ และอุปกรณ์ที่ติดตั้งอื่น ๆ ให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์ในวงเงินรวม ห้าจุดห้าแปด ดอลลาร์ billion หรือราว หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ Defense Security Cooperation Agency ดี เอส ซี เอ หน่วยงานความร่วมมือเพื่อความมั่นคงด้านกลาโหม ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงกลาโหมสหรัฐ United States Department of Defense ดอ ได้เผยแพร่เอกสารบนเว็บไซต์ระบุดังนี้ วอชิงตัน หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า กระทรวงการต่างประเทศ ได้ตัดสินใจอนุมัติการขายอาวุธต่างประเทศที่อาจเกิดขึ้นให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์ โดยการขายเครื่องบิน F สิบหก มูลค่าโดยประมาณ ห้าจุดห้าแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐองค์การความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกัน Defense Security Cooperation Agency